ปรุงมาแล้วปรุงนั่นเลยก็ได้
สวัสดีค่ะ
ว่าเฮาแซ่บอะ
สวัสดีนะคะ วันนี้พบพ่อก็ส่องสติ๊กเนาะจ้าเนาะ ติ๊กสาวลาวฝั่งโขงจ้า
มีมีสูตรมันค่อยๆได้
วันนี้สติ๊ก พาทุกคนมากินย่างจ้ะเมนูย่าง
เออ
มีย่างหลายอย่างเลยจ้า
ก็บอก
ฉลองวันเกิดเพื่อนจ้ะเพื่อนเลี้ยงจ้ะ
แผนในใจในจิตในใจนี่แหละ
นี่จ้า คนไหนเป็นเจ้าของวันเกิดคะ เนี่ยค่ะ เป็นเจ้าภาพค่ะเลี้ยงค่ะ อันนี้คนกินค่ะ <laughs> อันนี้อันนี้มือชงค่ะมือชงค่ะ
คนชง อันนี้คนชงค่ะ คนชง
ชงโชว์หน่อย ชงโชว์หน่อย
ทางนั้นยังโพสเบ็ดบ่ได้
สติขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะมานี่ขอเป็กจักหน่อยจ้ะ ขอเมาจ้ะ
บัวลายน้อยเดียว
แม่นบ่ ที่ซื้อ
ถ้าใครเคยกินก็คือสิฮู้เนาะเมนูนี่คือเมนูหยังเนาะ นั่น นี่เจ้าภาพกินจ้า
ไป
ดี
ครับยาวไปยาวไป สุดยอด
วันนี้เมนูย่างเฮากับมีเนาะ มีกุ้งจ้ะ เห็นบ่เนาะมืดเถอะเนาะ
อยู่กับนี่แหละ
เนี่ยจ้ะกุ้งหนึ่งกระมังเลยจ้ะ
อาชีพ
มีปลาดุกด้วยจ้ะดิ้นแดวๆอยู่นี่
ยูทูบเบอร์
มันมืด
เป็นยูทูบเบอร์
เมนูย่างจะมืดนิดหน่อยนะจ๊ะทุกคน มันจะมืดมืดหน่อย
แล้วกับอาหารการกินไหม
สติกับบไดลงคลิปลายมือแล้วนะทุกคนสองสามมือละ คิดฮอดกันอยู่บ่เนาะ ถ้าคิดฮอดกันกับจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้า นี่จ้ะเมนูย่าง
อ๋อของกระเจ้าเนี่ยค่อยส่งไปเถอะ
มันจะมืดนิดนึงนะจ๊ะ
เจ้าติดตามช่วยกัน
ต้องเอาแสงขึ้นให้หน่อย
ค่อยไม่เข้าเลยค่อย
คุณคุณคุณ
สร้างสองให้
ดินเอาทำแม่เนี่ยเล่าทีนี้น่ะ
เนี่ยจ้ะ
มีทุกกระสับ
มืดไหมจ๊ะ
ค่อยกินอันนี้บ้องนี้
เมนูย่างจ้ะ
ค่อยเลย
แต่สติย่างนี่แหละก็สิย่างกุ้งนะจ๊ะเนาะ
เออดินมาเลยดินมาเลย
สิมีหัวใจแล้วก็มีอกไก่หัวใจหมูจ้ะ
ยูทูบเบอร์
แล้วก็มีเนื้อจ้ะหัวใจหมูแล้ว เนื้อแล้วก็อกไก่จ้ะ
นี่ค่อยบอกเจมี่ค่อยอะไร
มีกุ้งด้วยจ้า
อยากสิได้กินมันสิได้นั่งหกหกยา
บายบายเนาะ
โอ้บำรุงดีเลยกินนี่อยู่ดีกินนี่อยู่ดีบ่ค่อย
บรรยากาศงานวันเกิดเฮาก็สิเงียบเนาะค่ะ บ่ค่อยมีบ่บ่มีเสียงเพลงบ่ได้ลืมเครื่องเสียงเนาะ
ลืมลืมเครื่องเสียง แปลงฟอนมาใส่
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้
บ่เท่าไม่เท่า
ต้อมไปเอานั่นดิ เครื่องเสียงเล็กๆเราอ่ะ
องแก้ว
เครื่องเสียงเล็กๆแล้วเปิดเปิดพ่อกระเทิน
เข้าเข้า
เปิดเพลงไง
อยู่บ้านถึงเข้าปีแดง
ขอให้
เข้าได้หวัง
พอแต่กำก้านี่แหละ
จะส่งเงิน
<laughs> ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ
ยังไงนะ แต่โซดาไม่ต้องขายข้าว
กุ้งเริ่มสุกแล้ว
บ้านข่อยก็กินเป็ดเอาไปมันเขียนนี่
เงียนบอก
อร่อยไหมจ๊ะ
สองตัวโลกว่า
แซ่บแซ่บ แซ่บ
ถามว่าอร่อยไหม
แซ
แซ่บ่
บ
เขาปล่อยปีละสามล้าน
อ่ะแซ่
แซ่บ
ตัว
บไหม
ไหม
อร่อย
แตวแวว
เขาเขาบอกว่าแซ่บกับอร่อย
เออ น่ากินมาก
ขอชิมหน่อยนะไม่ใช่หิวข้าวหรอกนะ
ครับผม
ชิมนี่เอาข้าวด้วยไหม
อืม
ครับ
อืม อืมกินข้าวกินข้าว
มาเลยครับมาเลย
สติกับสิขอจบคลิปก่อนนะจ๊ะทุกคน สิกินข้าวแล้วจ้าแล้วก็เริ่มเมาพร้อมจ้า
มึงเชื่อมึงเชื่อมันตัวนี้แบบนี้อะ
มื้อนี้ขอเป็นคนเซเพแน่น้อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
เอาข้าวมา
ไปแล้วนะจ๊ะ
ฟังหน่อย ฟังหนุ่มเสียงมันบ่น้อยปานใดเออ
จบคลิปไปหน่อย ไปแล้วค่ะ
ไปละครับมื้อนี้อ่าก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับเนาะมื้อหน้าก็จั่งพบพ้อกันใหม่บ๊ายบายสบายด
สวัสดีค่ะ
ี
เอาแม่ฝากกดไลค์กด subscribe
ไปแล้วนะคะ